สวัสดีค่ะ อันนี้คือไอ้เทียนเนาะค่ะ หยดเทียนขันน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะ การไอ้ในมื้อสวดไอ้สวดพุทธคุณค่ะ สวดพุทธคุณ สะเดาะเคราะห์ค่ะ เลขขันน้ำมนต์ก็เป็นตัวนี้นะคะเนาะ
มีนามอะไรเอา
แอดก็เห็น
เนาะ57
เป็นหลายตัวค่ะ แอดเห็นเป็น 59 แล้วก็
เอาถ่ายเลย ถ่ายวิดีโอ
นี่
เห็นเหมือนเป็น 62 ค่ะ ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะคะ
แม่เห็นเป็นตัวหยังแม่ แม่เห็นเป็นตัวหยัง
เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะ
โอ้แม่สายตาบ่ดี
โอ้ยใช่อย่างนั้นไม่ได้อย่าใช้แฟตแสงมีอยู่แล้วดำมันดำ
เนาะ
จริงๆ
แต่ว่าแม่ว่าเป็นห้าเลยนะ
แต่ห้าชัดเลย
จ้ะ
หนูเห็นเป็น 59
อันพระอาจารย์บอกตัวไหนนะ
นี่ ใช่อันนี้เป็นห้าห้ากับแปด
บอกไม่มีสอง
ไม่
ตัวติดกันมันตีนี่
ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขแต่ว่ามีเลขสองตัวนะเป็นเลขสองตัวไม่เป็นเลขสามไม่เป็นเลขสามตัวมีเลขอยู่ในนี้สองตัวต
โทษนะ เนี่ย
แต่ว่า
ีได้ก็ได้มันวางตีนะ
เป็นหกก็ได้นะถ้าเป็นพูดถึงหก
คล้าย
เป็นรูปพญานาค
คล้ายพญานาค
เป็นพญานาคเลยนี่ปากพญานาคนี่งอนนี่คดมานี่
เนาะ
โอ้ยหัวละแม่
เออเอาโทษทีอ่ะ
เนี่ย เลขห้าอย่างชัดเลยในโทรศัพท์พี่
เออห้า มองเห็นที่แรกก็พญานาคก็เลขห้า
ห้าใช่ไหม
เออพญานาคก็เลขห้า
ห้าแล้วหันยังไงนี่ถึงจะได้ถึงว่าเป็นเก้าหันขึ้นใช่ไหม
นี่ตาเลยตา ไม่รู้แล้วแต่คนมองอันนี้เห็นเป็นเลขแปด
มีความรู้สึกว่าห้า ไม่รู้นะแต่ความรู้สึกหนูว่า59อ่ะ
แปดกับห้านี่ นี่อ่ะ
เลขดี
คำนี้
แล้วก็รู้